การที่เรามีชีวิต ให้การกระทำของเรา นำไปด้วยหลักของธรรมชีวิตของเราก็จะ มีแต่ความสุขความเจริญ นะด้วย เดินตามหลักธรรม หลักธรรมเป็นอย่างไรจึงทำให้ชีวิตเราเจริญ นะก็ให้เรา ไม่ไปทำร้ายคนอื่น นะไม่ทำร้ายด้วยกาย ไม่ทำร้ายด้วยวาจา นะไม่ทำร้ายด้วยจิตใจคิดไม่ดี นั่นคือหลักธรรม อันไหนที่ไปทำร้ายคนอื่นให้มันเดือดร้อนก็อย่าทำ นะทำด้วยวาจาแค่คำพูด นะคำพูดว่าเขาไม่ดีนี่ อันนี้ก็อย่าทำ นี่คือหลักธรรม ถ้าเราไม่ทำไม่ว่าคนอื่นไม่ดีนี่ มันก็ไม่มีใคร จะว่าเราได้ ถึงเขาจะดีไม่ดีเราก็ไม่ว่า ก็ไม่มีใครเกลียดไม่มีใครชัง ถ้าคนที่เขาต้องการ ที่จะพัฒนา ศึกษาหลักธรรม เขาก็เข้ามาศึกษาเอง นะแล้วก็นำมา พิจารณาในตัวของเขาเองนะผู้ที่มีใจใฝ่ธรรม เมื่อมีใจใฝ่ก็เข้ามาศึกษามาเรียนรู้นำมาประพฤติปฏิบัติ หากถ้าไม่เข้าใจบางทีที่เขามีครูบาอาจารย์เขาไว้เนื้อเชื่อใจเขาก็ถาม ว่าปฏิบัติอย่างนี้ได้หรือเปล่า แต่ถ้าเขาไม่ไว้เนื้อเชื่อใจใครเขาก็ไม่ฟังไม่ต้องถามใครเชื่อตัวเอง ก็ทำไป ลองผิดลองถูกไป นะ ถ้าผิดนานก็เสียเวลานาน กว่าจะได้กลับมาลองอีกด้านหนึ่งใหม่ นะไม่รู้ว่าผิดหรือถูกนะเดินไปก่อนลองไปก่อนจนไปถึง ไปเจอทางตันมันจึงรู้ว่าผิด ถ้ายังไม่ตัน ยังดิ้นรนขัดเสือกขัดสนขัดสายขจับขยับไปได้ ก็ยังดิ้นรนเสือก ต่อไปนะยังไม่เจอทางตัน เมื่อเจอทางตันจะรู้ว่าผิดแล้ว เพราะมันออกไม่มีทางออก แล้วแต่เวลาที่จะมันไปจุดตันจุด ไม่มีทางออก เมื่อรู้ว่าไม่มีทางออกนั่นแหละจึงรู้ตัวว่ามันผิดทาง เดินต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ ก็ต้องกลับมาตั้งหลักเริ่มใหม่ มาเริ่มที่ทางปากทางใหม่ ก็เป็นการเรียนลองรู้ลองผิดลองถูก จนกว่าจะเจอ ทางถูก ทางนี้ไม่ใช่กลับมาลองทางอื่นใหม่ ไม่ใช่อีกก็กลับมาเริ่มใหม่อีก ไม่ใช่อีกก็กลับมาเริ่มใหม่อีก นะ แต่ก่อน พระศาสดา ของเราก็ลองแบบนี้แหละนะ ไปลองทาง ไปเป็นลูกศิษย์นะ ของดาบสของ พราหมณ์บ้างของฤาษีบ้าง ก็ไปลองมันไม่ใช่ ทางที่จะ ทะลุปลุกโปร่งนะ ตอนนั้นก็ยังเป็นเจ้าชายนะ ก็ลองทุกตรงไหนดีตรงไหนที่เขาปฏิบัติมานาน นะอาจารย์นี้ดังก็ไป แต่สุดท้าย มันไม่ใช่ทาง ที่จะลุผุโปร่งได้ ก็เลยกลับ มาลองแล้วทุกทางมาเหลือทาง ตึงเกินนะลองอดอาหารจน จิตมันเข้มแข็งนะมันทนได้ จิตมันทนทรมานมันก็จะทนอดอาหารจนเหลือแก่กระดูก นะเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ก็ยังไม่ยอมเพราะจิตมันทน มันฝึกจิตทรมานกายจิตมันก็จะอดทน จนมี เรือวิ่งมาเนาะ ดีดสายพิน ถ้าตึงเกิน ดีดไปมันก็ขาด นะถ้าหย่อนเกินมันก็เสียงไม่มีไม่เพราะ นะเขาสนทนากันอยู่ในเรือ นะแต่คนมีปัญญาแค่ก็ฟังแค่ดี ถ้าเราทำอะไรมันตึงมันสุดโต่งมันนี่ไปมันไม่เจอทาง สายที่มันเพราะสายที่มันดี นะคืนตึงเกินก็ขาดสายขาดก็ดีดไม่ได้ก็เหมือนปฏิบัติไม่ได้เล่นเพลงไม่ได้ หย่อนก็เสียงงูงีงูงีไม่ ก็เลยเดินทางสายกลางนะก็เลยบอกให้ใช้ทางสายกลาง สายกลางยังไง นะเจริญภาวนาจิตทรมานจิตทรมานกิเลส นั้นพวกเราดีนะมีพระธรรมคำสอนมาให้แล้วไม่ต้องได้ไปเดินหลงทาง ให้มันเสียเวลา แต่ถ้าคนที่ยังไม่เชื่อ ยังไม่มั่นใจก็ต้องไปเดินหลงทางมาก่อนนะต้องไปเรียนรู้ ขนาดพระธรรมของพระศาสดาสอนไว้แล้ว ก็ไม่เอาหรือบางทีอาจจะไม่เชื่อ ไม่แน่ใจ ก็มีอยู่แล้วในบุคคล บางคนบางดวงจิตนะ แม้แต่ ศาสดาบอกสอนไว้แล้ว แต่มันยังไม่เจอ ยังไม่รู้รสชาติ มันก็ยังไม่ เชื่อก็เชื่อไม่เต็มที่ นะเชื่อ ไม่ศรัทธาด้วย หัวใจหมดทั้งหัวใจ นะก็ต้องปฏิบัติลองเรียนรู้จนกว่า หัวใจของเรา ของตัวผู้ปฏิบัติ นะ เกิดขึ้นเองรับรู้เอง ได้สัมผัสเองนั่นเนี่ยถึงจะเชื่อหมดหัวใจ นะถึงจะมีความศรัทธา ในธรรมในข้อปฏิบัติในการกระทำตัวกระทำวาจากระทำจิตใจ เพราะมันกลัวบาป แม้แต่นิดเดียว แม้แต่คำพูด ที่ไม่ใช่คำด่าแต่เป็นคำ กล่าวถึงคนอื่นไม่ดี นะมันก็ลบ นะ กล่าวถึงคนอื่นไม่ดีนี่ มันก็เป็นบาป ถึงเขาจะไม่ดี เราก็ยังเป็นบาป ถ้ายิ่งเขาดีเราไปกล่าวเขาไม่ดี ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ ก็เราไม่รู้จักเขาดีพอ ไม่รู้เขาเจตนาอย่างไรเขามุ่งหวัง ปรารถนาอย่างไร มันก็เป็นความ เสียโอกาส เสียในการที่นำไป ใช้ประโยชน์ ให้กับตัวเอง แล้วก็เป็นกรรมด้วย ถึงจะหวังดีบางทีก็เป็นกรรม ผิดที่ผิดคน ผิดสติปัญญาของคนที่จะรับ ที่จะเข้าใจ นั่นก็เลย การที่เรามาบวชมาประพฤติปฏิบัติเพื่อจะเรียนรู้ อกุศล นะและก็กุศลอกุศลคือสิ่งที่ไม่ดี กุศลสิ่งที่มันดี ดีอย่างไรนะดี แค่ดีไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่ทำร้ายคนอื่นด้วยกายวาจาใจ แล้วก็ยังไม่พออีก นะต้องมีใจกว้าง มีใจ เผื่อแผ่ นะที่เขาเรียกว่าทานมีให้คนอื่น ให้แรง ให้ทรัพย์ ให้ธรรมะ ให้สติ ให้ปัญญา ให้ความรู้ที่ตัวเองมี นั่นคือการให้ที่หัวใจยิ่งใหญ่ เพราะถ้าคนคิดมาก กลัวเสียดายในสิ่งที่มี คนอื่นจะรู้ คนอื่นจะเป็นด้วย คนอื่นจะเข้าใจด้วย นี่ใจคับแคบ มันเป็นผู้ให้ ผู้ยิ่งใหญ่ในภาวะจิตไม่ได้ จิตใจให้สละ ก็เรียกว่าทาน ทานปัจจัย ทานแรง ทานเหงื่อ ทานสมอง ทานสติปัญญา ให้นั่นแหละคือการทานให้ธรรมะ ให้สติปัญญาสอนคนอื่นในสิ่งที่เรารู้ ในสิ่งที่เราเป็น แต่ให้ธรรมะการพัฒนา สู่ภพภูมิที่สูงทั้งจิตทั้งใจทั้งกายวาจา อันนี้คือธรรมะที่เป็นเลิศที่สุดนะ เพราะให้ทั้งกาย ก่อนอื่นต้องให้ใจมันรู้ ที่เขาบอกให้จิตรู้เข้าใจก่อน อันไหนเป็นบาปเป็นกรรม เมื่อจิตมันรู้มันก็ไม่ให้สั่ง มันก็จัดการกับคำพูด แล้วมันก็จัดการกับกาย นี่ก็เลยต้องเจริญภาวนาเยอะๆ ถ้ายังไม่เจริญภาวนาเยอะๆนี่พูด บางทีเรานึกว่าถูกแต่มันยังผิด เพราะเราขาดการเจริญภาวนา แต่เจริญภาวนาเยอะๆ มันจะรู้อีกไปอีกขั้นหนึ่ง เข้าใจความซับซ้อนของคำนะ เช่นคำว่าเขา ภูเขา เขาคือบุคคล หรือเขาบางทีก็เป็นเขาวัวเขาแกะ นี่คำเดียวกันพูดเหมือนกัน แต่คนละความหมาย เหมือนปัญญา ปัญญาคำเดียวกัน แต่ใช้ได้หลายความหมายเหมือนกัน ความรู้ก็เหมือนกัน เรามีความรู้แต่ความรู้ที่แตกต่างกัน มันก็มีอยู่ในสิ่งที่ซับซ้อน ก็เหมือนให้เราเจริญภาวนา เจริญสติปัญญาไปเรื่อยๆนะ ไปจนถึงสุดปลายทางของมัน เราจะรู้ได้ยังไงสุดปลายทางนะ ก็ต้องปฏิบัติเอา มันถึงปลายทางมันจะรู้เอง แต่ถ้าปิดทางมันก็จะตัน ถ้าไปถึง สุดทางที่โล่งที่โปร่งมันก็จะเบาสบาย มันก็จะรู้จักอะไรมากมาย ที่เดินทางผ่าน ที่เราปฏิบัติผ่านเราเจออะไรบ้าง เจอ ความทุกข์ เจอความกังวล เจอความห่วง กว่าจะผ่านมันได้ กว่าจิตใจเราจะผ่านมันได้ จะถอดออกได้ นี่คือเส้นทาง บอกว่ามันลำบาก มันทรมานจิต นะ บางครั้งทรมานกายเนี่ย บางคนเจ็บเท้า นะ รักษาไม่กี่วันก็หาย แต่จิตนี่ถ้าเราทรมานบางทีเป็นเดือนก็ยัง หายมั่ง เดี๋ยวก็กลับมาเจ็บ เมื่อนึกขึ้นมานะ จิตใจนี่ต้องทรมาน แล้วก็ต้อง ให้สติให้ปัญญามัน นะ มันจึงจะไม่ทรมาน นะ มันจึงจะหาย ต้องให้ จิตใจเรามีปัญญา มีสติรู้ความเป็นจริง นะ นี่คือการเจริญภาวนา เมื่อรู้ความเป็นจริง เราก็จะเดินทางต่อไป ถ้าข้ามเรื่องนี้ได้ ไปเจอเรื่อง มากมาย นะ เรื่องทุกข์ เรื่องสุข เรื่องไม่สมใจ เรื่องนู่นเรื่องนี่ ก็ต้องผ่านเส้นทางนี้ไปทีละเรื่อง ทีละขั้น ทีละเรื่อง บางคน มีความอิจฉาริษยา เห็นคนอื่นดี ไม่รู้สึกจะดีกับเขา นะ พยายาม มีจิตใจข้างในไม่ค่อยดี ก็พยายามต้องผ่านให้ได้ ต้องวางจิตวางใจใช้สติปัญญาอย่างไร ถึงจะผ่านจิตผ่าน อารมณ์ของเราได้อีก ถึงไม่พูดแต่ในใจมันก็ ไม่ดีใจกับเขา นะ ไม่เบิกบานกับเขาในเมื่อ ดูเขา ทำนั่นก็ดี ทำนั่นก็ดี ไอ้คนที่ อิจฉาในใจไม่พูด มันก็มี นี่คือแต่ละ การเดินทางของการเจริญภาวนาในการประพฤติปฏิบัติเนี่ยให้จิตใจข้างในเรา บริสุทธิ์เหมือนที่เขาบอกเมื่อบวชแล้วโกนหัว ตัดมาแล้วจากบ้านตัดจาก ความห่วงตัดจากเรือนคือการอยู่ แบบมีคู่ ครองเรือนแบบสามีภรรยา นั่นคำว่าเรือน หรือบางคนก็ตีว่าเรือนคืออยู่ร่วมกัน นะสามีภรรยาบางคนก็ตีว่าเรือน แต่ในธรรมคือผู้ถือพรหมจรรย์ นะ ออกจากเรือนด้วยการออกจาก โลกีนะออกจากกามก็คือถือพรหมจรรย์นั่นคือการออกจากเรือน เพราะเมื่อมีการสร้างเรือนที่เป็นโลกีหรือ กิเลสหรือตัณหามันคือการมีคู่สร้างบ้านสร้างเรือนสร้างโน่นสร้างนี่ ยืดเยื้อไป แต่ถ้าถือพรหมจรรย์ มันก็ไม่มีอะไรต่อจิตถือพรหมจรรย์การประพฤติกายด้วยพรหมจรรย์ อันนี้คือ เห็นไหมเรือน กับคน ที่เขาคิดแบบธรรมดากับคนที่มี การประพฤติปฏิบัติ ลึกซึ้งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เรือนในความหมายของ ผู้มี ธรรมผู้ถือพรหมจรรย์นะ แต่แล้วแต่ว่าคนคิดนั้นเขาจะมี ธรรมะมีสติมีปัญญาขนาดไหน นั่น คำเดียวกันแต่ ตีความหมายไม่เหมือนกัน นะ เราประพฤติปฏิบัติ ให้เข้าใจ ลึกซึ้งของธรรม ว่าเจตนามันคืออะไร ว่าความต้องการ ที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ถึงธรรม อันบริสุทธิ์จริงๆมันเป็นอย่างไร ให้เข้าจิตเข้าใจให้ถึงด้วยจิตด้วยใจ นะไม่ได้ถึงด้วยคำท่อง อย่างเดียวท่องแล้วก็ต้อง ให้เข้าถึงคำให้เข้าใจ ให้เหมือนใจเราได้เป็นแล้วได้เกิดทุกข์แล้วได้ดับทุกข์ ได้ออกจากทุกข์ นั่นคือคำสอน นั่นคือสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติ เพื่อให้หลุดออกจากทุกข์ นั่นคือสาวกนั่นคือพระสงฆ์ ที่ ออกจากทุกข์ ด้วยจิตด้วยใจ ด้วยหลักปฏิบัติ นั่นคือพระสงฆ์ที่เรากราบ นะพระสงฆ์ที่เรา บูชาในองค์พระรัตนตรัย นั่นคือพระสงฆ์ ที่เขาปฏิบัติ ตรงกับธรรม ซื่อตรงต่อธรรม แล้วก็ปฏิบัติธรรมเพื่อให้พ้นทุกข์ ควรรับทักษิณาทาน ควรเป็นที่ อัญชลีคือยกมือไหว้ นะถ้าเราแปลทุกวันเราก็จะเข้าใจเลย เราจะไม่หลงว่า อันนี้ก็เป็นพระสงฆ์อันนี้ก็เป็นพระสงฆ์พระสงฆ์สมมุติหรือว่าพระสงฆ์แท้ แท้ก็คือเป็นที่จิตที่วิญญาณที่ใจ นั่นคือของแท้ แต่ถ้าเป็นแต่เปลือกนั่นคือสมมุติ ตอนแรกก็สมมุติมาจะให้มัน จะเป็นถึงข้างในได้ก็ต้องมาประพฤติปฏิบัติ ตัดกิเลสตัณหาตัดความโลภของจิตออกไปดังที่พระธรรมคำสอน สอนให้เราเรียนให้เราท่องแล้วก็ เปลือกมันเราต้องมากินที่ใจที่เนื้อต้องให้เข้าถึงรสธรรม ให้เข้าด้วยถึงด้วยจิตด้วยใจด้วยการลองสุขลองทุกข์ลองปฏิบัติ นั่นแหละพระสงฆ์ที่เราสวดระลึกถึงในทุกวันเนี่ยเรากราบลงแต่ละครั้งพระสงฆ์พวกนี้ พระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่กราบลงไปแต่ละครั้งผู้ถึงธรรม ผู้เข้าใจธรรม ผู้ปฏิบัติตามธรรมของพระศาสดา กราบพระพุทธ กราบไปด้วย มีความสัตย์นะ ที่กราบลงนะมีสติรู้ว่าเรากราบอะไร กราบอย่างไรกราบเช่นไร ไม่ได้กราบมั่วไปหมด กราบด้วยใจที่รู้มีสติสัมปชัญญะ นะมีความสัตย์ สวดก็มีคำสัตย์สวดไปทุกคำนะ ด้วยสัจจวาจาที่จะทำไม่ใช่สวดไป ตามนกแก้วนกขุนทองสวดร้องออกไป มันไม่มีสัจจะสวดออกไปแล้วต้องมีสัจจะนำมาปฏิบัติ นำมาทำ ด้วยกายด้วยใจ นั่นก็เรียกว่า สวด ด้วยสัจจะนะ ที่ ด้วยคำ ที่เรามีสติอยู่ตลอด ไม่ใช่สวดให้มันจบไปจบเสร็จไม่เคยกลับมาพิจารณาว่าเรานี่ให้สัจจะไปแล้วมอบกายถวายชีวิต เพื่อจะปฏิบัติ ตามหลักธรรมบางคนก็ ท่องไปอย่างนั้นแหละ ท่องเสร็จไม่ได้มีสัจจะที่พูดเลย ไม่ได้นำมาทำ ไม่ได้นำมาปฏิบัติ นั่นก็ท่องไปมากนกมันร้องได้ยินเสียงเขาพูด <laughs> มันก็ร้องตามแต่มันไม่เข้าใจหรอก มันไม่รู้ความหมายหรอก นะขณะบางครั้งก็แปลให้ฟังเป็น แบบคนไทย ถ้าแบบบาลีถ้าไม่แปลก็ ยิ่งไม่รู้ไปใหญ่ พอแปลไทยแล้วถ้าไม่ทำไม่เข้าใจ ก็ยังไม่เข้าใจไม่ลึกซึ้งอีก การที่ได้เกิดเป็นคนเพื่อจะนำพาชีวิตจิตใจวิญญาณร่างกายของเรา ให้พ้นทุกข์ ให้ถึงนิพพาน นะอย่างน้อยก็อย่าให้มันตกนรก นะให้ไป อบายทั้งสี่นะภูมิชั้นต่ำ ได้เกิดเป็นมนุษย์ ก็ให้มันมีความสุขเป็นเทวดา ที่จริงเทวดาก็อยากเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อจะสร้างบุญสร้างบารมี ให้พ้นจากทุกข์ ให้พ้นจากสุขที่ปลอมๆ อยากจะเป็นพระ อยากจะเกิดมาเป็นมนุษย์บวชเป็นพระเจอพระธรรมเจอพระพุทธศาสนา เพื่อจะได้ประพฤติปฏิบัติเลื่อนภูมิเป็นพระอรหันต์ เข้านิพพานเมืองแห่งความสุข อันนั้นเทวดาเขา ปรารถนาอย่างนั้น นะพวกสัตว์ หมูหมากาไก่ก็อยากจะเกิดเป็น คนหรือเป็นเทวดา จะได้ไม่ต้อง ลำบากทรมาน นะเกิดเป็นคนแล้วจะได้สร้างบุญ จะได้เข้าวัด จะได้ให้สร้างบุญสร้างทานใส่บาตรเจริญรักษาศีลก็ตามไปพอมาเกิดแล้วก็ ลืม สนุกเอฮา ท่องเที่ยวไปลืมว่าถ้าไม่มีบุญไม่ได้สร้างไว้ต่อไปก็ กลับไปอยู่ที่เดิม ตกต่ำไปอยู่ที่เดิมก็เสียโอกาส กว่าจะได้เกิดเป็นคน มันยาก นะเกิดเป็นสัตว์แล้วไม่รู้กี่ร้อยปีตายกี่ชาติถึงกว่าจะได้เกิดเป็นคน ไอ้พวกที่ตกนรกอยู่กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นปี ถึงจะได้เกิดเป็นสัตว์ นะภูมิก็เลื่อนเลื่อนขึ้นมากว่าจะได้เป็นคนนี่ พอเป็นคนแล้วก็ ไม่เอา ศีลไม่เอาธรรม หาแต่เงินแต่ขาดศีลขาดทานขาดธรรมก็ เมื่อจบชีวิตไปก็ไม่มีบุญ ตอนนี้ยังเป็นคนยังหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ ไม่รู้จักสร้างทานสร้างบุญ เมื่อถึงวันนั้น ก็จะเรียกร้องนะ ขอความช่วยเหลือ นะ ก็ตัวเองทำ ผลของมันไว้อย่างนั้น